เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงของพาสัญจรในสัปดาห์นี้นะคะในสัปดาห์นี้ตามคำมั่นสัญญาที่บอกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าในสัปดาห์นี้หลังจากที่เราได้ชมเรื่องราวของการแข่งเรือยาวกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วเศรษฐีเรือทองนะคะแม่เศรษฐีเรือทองก็ได้รับชัยชนะกันมาอย่างสมศักดิ์ศรีและที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้ดายังมีเรื่องราวที่จะต้องมาเล่าขานกันต่อในเรื่องราวของวัดผู้น้อยแห่งนี้ล่ะค่ะ วัดผู้น้อยมีที่มาที่ไปอย่างไร ความเชื่อความศรัทธาที่หลั่งไหลเข้ามาที่วัดแห่งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้คนที่มาที่นี่ เขามาทำอะไร มายกเรือ ยกแล้วได้อะไรสำลิดผลอย่างไรนั้นคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เราไปลุยกันไหม เพราะว่าวัดผู้น้อยแห่งนี้นะคะยินดีต้อนรับรายการที่นี่เรือนรัชดาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอย่าช้าอยู่ใหญ่ไปเลยค่ะ
คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลลอดฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเข้าคานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ค่าตื่นสายเราก็รู้กันค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเออแต่รถบีบก็รีบลุกโรกรากเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอ เช้าจนดึกเงียบเย็นยิ่งเซอ โอละเนอคอยมันง่วงนอน แต่งตัวกะบ่แม่นสำอางย้อนค่อยบ่มีสตางค์จับใจไทยทอนชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอนคู่ชมคู่ควงคู่เว้าวอนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนค่อยมันยังจน ที่มีภัยมาสนใจเรา
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะมาถึงที่วัดพุน้อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะเขาเนี่ยน้ำตกเศรษฐีเรือทองเขาดับไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเสียงจะรบกวนแน่มีอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ เราจะต้องมาล้วงลับอืมในเรื่องราวของวัดผู้น้อยแห่งนี้ว่าทำไมผู้คนเนี่ยคุณผู้ชมว่าเฮ้ยเบียดกันแน่นขนาดเลยทีเดียวและที่สำคัญที่สุดเขาบอกศรัทธานี่หลั่งไหลไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะสมกับ เรือกับน้ำเนี่ยของคู่กันนะคะและผู้คนนี่ก็ไหลมาเหมือนเหมือนเทน้ำเทท่าเลยที่หลั่งไหลเข้ามาในวัดผู้น้อยแห่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วเรือนรัชดาเนี่ยรับรู้รับทราบไม่ได้หรอกต้องไปนำเรื่องราวที่เนี่ยออกมาเผยแพร่กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อย่ารู้ถึงเรือนรัชดาชนะ เราจะต้องไปล้วงลับตับแตก ไปเลยค่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เขาว่ากันว่าเรือเรือลำกระติดเดียวเบาก็เบาเขาบอกว่ายกไม่ได้ยกหนักหนักเหมือนเหล็ก มันจะเป็นไปได้เฮ้ยพระอาจารย์ตกใจอุ้ยพระอาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าเจริญพรโยมโยมจะไปไหนฮะเนี่ย
ก่อนพระอาจารย์ จะไปเช่าเรือเอาเรือไปบูชา
เช่าเรือแม่เศรษฐีเรือทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าต้องขอบอกคุณโยมว่าถูกแล้วมาที่เนี่ยเช่าเรือเศรษฐีเรือทองเพราะว่าที่นี่เป็นต้นตำรับของเศรษฐีเรือทองแต่ต้องขอบอกกับคุณโยมก่อนว่าการที่จะมารับเรือที่นี่ไม่ใช่รับไปง่ายๆ
ค่ะ หนูมีตังค์หนูมีตังค์
เหตุผล ไม่ใช่ไม่เกี่ยวถึงโยมจะมีตังก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ
เหตุผลมีอยู่ว่าการที่จะรับเรือจากวัดผู้น้อยไปเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีความรู้ถูกเข้าใจถูกก่อน
อื
คือการต้องการอบรมก่อน
ม
จากศาลา เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อค่ะค่ะ
ตรงโน้นเลยฮะ ทุกคนมาถึงนี่จะต้องไปฟังคำอธิบายให้มีความรู้ถูกเข้าใจถูกก่อนเพราะว่าที่วัดเราเนี่ยเราต้องให้ปัญญา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีความศรัทธามาอย่างเดียว
อืม
เราต้องให้มีศรัทธาและปัญญาควบคู่กันไป
ค่ะ
เพราะว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสไปแล้วว่าบางคนนั้น มีศรัทธาก็ถือว่าดีอยู่แล้วแต่บางครั้งศรัทธากับปัญญามันเหลื่อมล้ำพอกัน
ค่ะ อื
ศรัทธามีมากปัญญาก็ลดน้อยลงมา
ม ค่ะ
แล้วบางครั้งปัญญามีมากศรัทธาก็น้อยลงมาพระพุทธองค์จึงตรัสว่า เกิดเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
ต้องมีศรัทธาและปัญญาควบคู่กันไปเพราะนั้นมาวัดผู้น้อยก่อนรับเรือ
อื ม ค่ะ
ต้องขึ้นไปฟังคำอธิบายก่อนนะ
นานไหมอ่ะ
ก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงคุณโยม
จะทำใจได้ไหมเนี่ย
ก็มาวัดผู้น้อยเนี่ยนะฮะ ยามองพาราใช้ไม่ได้ฮะต้องใช้ทำใจอย่างเดียว
ไม่ได้ ทำใจอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ทำใจอย่างเดียวฮะ
แล้วแล้วถ้าจบมาแล้วไปทางไหน
หลังจากฟังคำอธิบายเสร็จแล้ว
ค่ะ
ต้องปั๊มแขน ปั๊มที่แขนว่าเราเนี่ยได้รับฟังได้รับฟังการอบรมมาแล้ว
เรียบ
หลังจากปั๊มแขนเสร็จแล้วก็ต้องเดินขึ้นมาบนนี้ฮะ ขึ้นไปบนนี้เดี๋ยวคุณโยมขึ้นไปจะเห็นว่าญาติโยมมารอรับเรืออยู่มากมายนักหนาเลย
อ๋อ ค่ะแล้วตัวพระอาจารย์จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
อยู่ฮะเดี๋ยวโยมพบกับอาตมาได้เลยข้างบนเดี๋ยวอาตมาจะขึ้นไปทำพิธี
ห้าม ห้ามแอบลงห้องใต้ดินนะ
อ๋อไม่แอบแน่นอน
ไม่ไม่
ไม่แอบฮะ แล้วก็ไม่แอบขับเครื่องบินเจ็ตไปด้วย
อ๋อไม่ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้พระอาจารย์บอกว่า ตั้งใจว่าจะไม่ฟังจะแอบลักไก่ไม่ได้ด้วยพระอาจารย์บอกว่าถ้าไม่มีตามาเนี่ยอย่าหวังนะรัชดาไม่มีทางได้ไปบูชาเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่วันนี้น่าจะไปฟังวันนี้จะไม่ไม่ไม่แอบนะจะตั้งใจฟังพระอาจารย์บอกขนาดนี้แล้วนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าดีฮะ อ่าดี
ดาจะไปตั้งใจฟังแล้วก็จะกลับมาที่นี่จะเอาเอามาโชว์ว่าไปปั๊มมาแล้ว
อ่า
แล้วจะยกได้หรือไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งอีกนะ
ก็เป็นเรื่องของบุญ
โอ้เอาสิ
บุญกุศลหรือว่าเป็นบุพเพจักตาบุญญาตาเรียกว่าบุญเก่าในอดีต
อ่ะ
ที่เราสั่งสมไว้แล้วก็บุญในปัจจุบันมาอุปถัมภ์กัน
ค่ะ เอาแหละจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรคุณผู้ชมค่ะต้องขึ้นไปห้องนู้น
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอย่าลืมนะอย่าลงห้องใต้ดินนะ
อ่า
ไกลแล้วค่ะค่ะนมัสการเจ้าค่ะค่ะค่ะ
อ่าขออนุโมทนาบุญฮะสาธุ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่แหมเมื่อสักครู่พูดคุยกับพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าต้องทำตามกฎกติกามารยาทนะคะหลังจากที่เราเนี่ยไปรับ คิวที่จะได้เรือแล้วนะคะว่าเป็นคนที่เท่าไหร่อย่างไร หลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะก็จะต้องมา ฟังคำอธิบายก่อนว่านำเรือไปเนี่ยไปทำอย่างไรที่มาที่ไปเขาบอกเดี๋ยวลึกซึ้งเขาบอกแบบนี้อ้าวเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะเขามีศาลาใหญ่เนี่ยนะคะเป็นห้องประชุมใหญ่ๆเลยแหละเพราะว่าเขาจะให้พวกเราเนี่ยเข้าไปรับรู้เรื่องราวว่า รู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธารู้แจ้งเห็นจริงปฏิบัติได้แล้วก็นำเรือเนี่ยไปบูชาได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะต้องไปอบรมก่อนค่ะถึงจะลึกซึ้งอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมแบบที่รู้ๆโอ้โหรองเท้านี่เป็นร้อยคู่คุณผู้ชมเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเขาทยอยเข้าไปกันก่อนหน้าดานี้แล้วค่ะแต่ว่าดาเนี่ยมาที่หลังเขาเพื่อนเลยให้สิทธิพิเศษเขาบอกแบบนี้ในฐานะที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขามาคนสุดท้ายก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดาจะพาคุณผู้ชมเนี่ย เข้าไปในห้องก่อนค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการเจ้าค่ะสวัสดีพี่
เริญพรโยม
เอ่อ อุ้ยตกใจใครสวยจังในกระจก
แหม
ตกใจตัวเอง ไม่ใช่ พระอาจารย์เขาบอกว่าจะมารับเรือเนี่ยจะมาทำเป็นล้อเล่น
ครับใช่
เขามีกฎกติกามารยาท
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกให้มาที่ศาลาเนี้ย
เป็นศาลาที่อบรม
ที่อบรมบ่มนิสัย
ครับ
หรือเปล่าก่อนที่จะนำไปบูชาจะต้องรับรู้เรื่องราวก่อน
ใช่ครับ
ต้องสร้างความเชื่อความศรัทธาแล้วก็พระอาจารย์จะ
ใช่ครับรู้วิธีปฏิบัติ
แล้วก็เอาเรือไปเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมเอา
ใช่ ใช่
ต้องต้องฟังทุกคน
เหอะ ไหนๆก็หลวมตัวมาแล้วเนาะ
ครับ
เอาซะหน่อยไหมคุณผู้ชมไปเหอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจะบอกว่าเรื่องราวเป็นยังไง
จ้ะ เข้าเลยโยมนะ เข้าน้องเข้าไปด้วย
เอาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ดาเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็ผู้คนกำลังนั่งฟังอยู่นะคะว่าเ, เรื่องราวที่เราจะต้องนำเรือไปบูชานั้นจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะผู้คนก็นับร้อยเลยทีเดียวละค่ะที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเรียกทีละชุดนะโยมนะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปั๊ม ปั๊มชื่อของวัดนะคะปั๊มเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าเราเนี่ยได้ผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พอขั้นตอนการอบรมเรียบร้อยปุ๊บทุกคนก็จะเข้าแถวกันเรียงคิวเพื่อที่จะมาปั๊มค่ะนี่เลยคุณผู้ชมมา
เลยครับปั๊มเลยนะโยมนะ ไปชื่อไปชื่อสีเหลือง
มัง
ไปชื่อสีเหลือง
อยู่ที่
นี่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ไกลกันไปไว้โยมโยมโยมขอทางนิดนึงนะ
นี่ ถ้าใครไม่มีแบบนี้
ตรงหน้าประตูขอทางมาเลยโยม
พระที่อยู่ด้านหลังศาลาหลังพระประธานจะไม่แจกเรือเพราะถือว่าไม่ได้ฟังคำอธิบาย
อ๋อ เขาจะต้องมีแบบนี้
มีทุกคนทั้งสามีภรรยา
ทุกคน ค่ะถ้าใครไม่มีหมดสิทธิ์อ่าเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่กติกามารยาทนี่ไม่ธรรมดาเลยนะวัดผู้น้อยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพระอาจารย์บอกว่าถ้าเรียบร้อยแล้วรีบไปเพราะพี่เขารอนานเชิญค่ะพี่
โยมเดี๋ยว
เราต้องมีบัตรสีเหลือง
อ๋อนี่นี่นี่
เพื่อเอาไปเขียนชื่อเราเขียนไว้ที่เรือเพื่อให้จำเรือของเราได้บางทีพระหลวงพ่อท่านจะเรียก
ชื่อนี้
ทำอะไรค้าขายอะไรเราต้องเขียนชื่อของเรา
อืมเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมนี่จะต้องรับแบบนี้ด้วยนะคะไปเลยค่ะ
ตรง